ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับชี้แจงว่าดอนเมืองยังไม่สรุปเหตุผู้โดยสารขาขาดนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมดิวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับชี้แจงเกี่ยวกับสาเหตุอุบัติเหตุท้าผู้โดยสารติดทางเลื่อนเบื้องต้นขอยังไม่สรุปสาเหตุว่าเกิดจากผู้โดยสารสะดุดหรือว่าอุปกรณ์มีปัญหาพร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนและให้วสทเข้ามาร่วมตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงด้วยนะครับนายการันธนกุลจิรพัฒน์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับเปิดเผยว่าเหตุดังกล่าวเกิดในเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บชื่อนางสาวสุพรรณีนะอายุห้าสิบเจ็ดปีผู้โดยสารกำลังเดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคนเดียวครับแต่ว่าประสบอุบัติเหตุขาติดในทางเลื่อนจนทำให้ขาขาดตั้งแต่บริเวณเหนือหัวเข่าครับหลังเกิดเหตุนะครับทีมแพทย์ท่าอากาศยานก็ได้นำส่งผู้บาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศโดยทีมแพทย์แจ้งว่าผู้ป่วยต้องการรักษาตัวที่บำรุงราษฎร์สุขุมวิทและยืนยันว่าพร้อมที่จะดูแลผู้โดยสารให้ดีที่สุดพร้อมรับผิดชอบดูแลค่ารักษาและค่าชดเชยต่างๆอย่างเต็มที่และเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนและก็จะตั้งกรรมการสืบสวนหาข้อเท็จจริงซึ่งจะเชิญวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าบสทนะครับเข้ามาร่วมตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงเพราะว่าต้องการให้มีข้อมูลเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมและต้องการให้มีความปลอดภัยผู้โดยสารเชื่อมั่นในการใช้งานด้วยพร้อมกับยืนยันว่าที่ผ่านมามีการตรวจบำรุงรักษาตามวงรอบทุกวันทุกเดือนและรายปีและยืนยันว่ามีการเช็คลิสต์ตรวจสอบอย่างเข้มงวดด้วยส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นหากว่าดูจากภาพ ซี ซี ที วี เป็นภาพระยะไกลพบว่ามีล้อกระเป๋าอยู่ใต้สายพานและก็ซี่หวีชิ้นส่วนล้อหลุดสองอันเบื้องต้นยังไม่ขอสรุปว่าเกิดจากการที่ผู้โดยสารสะดุดหรือว่าเกิดจากอุปกรณ์เบื้องต้นทางเลื่อนดังกล่าวใช้งานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับแต่ยืนยันว่ามีการบำรุงรักษาต่อเนื่องและที่ผ่านมาหากส่วนที่เป็นซี่ฟันบนพื้นทางเลื่อนหรือที่เรียกว่าหวีหวีหักเกินสองซี่จะดำเนินการเปลี่ยนทันที ด้านนายชยาสิทธิ์บำรุงสวัสดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายไฟฟ้าและเครื่องกลท่าอากาศยานดอนเมืองอธิบายว่าตามปกติแล้วทางเทคนิคอุปกรณ์ safety จะอยู่บริเวณด้านข้างแต่ส่วนที่เป็นซี่พื้นทางเลื่อนหรือที่เรียกว่าหวีด้านล่างจะมีตัววัดความตึงอยู่หากมีการสะดุดเซ็นเซอร์จะทำงานทันทีครับซึ่งต้องดูว่ามีอะไรกระแทกจนทำให้เครื่องหนืดและช้าจนเซ็นเซอร์ไม่ทำงานหรือไม่ ทางเลื่อนดังกล่าวเนี่ยแตกต่างกับทางเลื่อนที่ใช้งานอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับเพราะว่าเป็นทางเลื่อนแบบใหม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความผิดปกติหากว่าเกิดกระแทกหรือว่าเกิดอุบัติเหตุทางเลื่อนจะหยุดทำงานทันทีสำหรับทางเลื่อนที่เกิดเหตุถูกติดตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ใช้งานมาเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีครับเป็นของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายและก็ดูแลบริการหลังการขายจากทางบริษัทประเทศญี่ปุ่นซึ่งภายในสนามบินดอนเมืองมีทางเลื่อนทั้งหมด ยี่สิบ ตัวแบ่งเป็นรุ่นเก่า สิบหก ตัวแล้วก็รุ่นใหม่อีก สี่ ตัวตอนนี้สั่งให้หยุดการใช้งานทั้งหมดก่อนจนกว่าจะพบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับและทางบริษัทเองยืนยันกับทางดอนเมืองว่าอะไหล่สามารถใช้งานได้นานมีความปลอดภัยและก็มีการตรวจตามวงรอบซึ่งตามแผนจะจัดเปลี่ยนทางเลื่อนใหม่ในปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดของงบประมาณพร้อมกับระบุว่าเหตุที่เกิดขึ้นอาจจะต้องของงบประมาณมาแก้ไขก่อนนะครับขณะที่ปัจจุบันทางเลื่อนทั้งหมดที่มีจำนวน ยี่สิบ ตัวรวมทางเลื่อนที่เกิดเหตุได้ทำการปิดการใช้เป็นการชั่วคราวและจะเร่งนำทีมวิศวกรเข้าสำรวจหาสาเหตุโดยละเอียดและตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้งก่อนเปิดให้ใช้งานได้ครับทางด้านของนายกีรตินะฮะซึ่งเป็นผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเนี่ยบอกว่า เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาครับได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โดยที่คณะผู้บริหารทอทได้เดินทางเข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บเพื่อติดตามอาการรักษาแล้วก็ได้รับข้อมูลจากทางคณะแพทย์ว่าขณะนี้ผู้ป่วยอยู่ในกระบวนการรักษาจากทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดและจะติดตามผลการรักษาต่อไปทางนี้ได้สั่งการให้ตรวจสอบทางเลื่อนบันไดเลื่อนทุกตัวในสนามบินทั้งหกแห่งในสังกัดได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานเชียงใหม่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายท่าอากาศยานภูเก็ตและท่าอากาศยานหาดใหญ่รวมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางเลื่อนสนามบินดอนเมืองดูดขาผู้โดยสารขาดหากพบว่าเกิดจากความบกพร่องหรือว่าประมาทจะลงโทษโดยเคร่งครัดทั้งนี้ในส่วนของทางเลื่อนขณะนี้ได้ทำการปิดการใช้เป็นการชั่วคราวนะครับแล้วก็ทีมวิศวกรได้เข้าไปสำรวจเพื่อเร่งหาสาเหตุอย่างละเอียดและตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้งโดยได้สั่งการให้ดำเนินการตรวจสอบทางเลื่อนบันไดเลื่อนทุกตัวทางนี้ท่าอากาศยานดอนเมืองและทุกท่าอากาศยานรวมถึงได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหากพบว่ากรณีดังกล่าวเกิดจากความบกพร่องหรือว่าประมาทจะดำเนินการลงโทษโดยเคร่งครัดนะทั้งนี้ท่าอากาศยานดอนเมืองครับขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งและพร้อมรับผิดชอบดูแลค่ารักษาและค่าชดเชยต่างๆอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ